โยเดวัสซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone นะฮะท่านผู้ชมนะ Warzone Mobile นะครับก็เป็นในส่วนของ patch สองจุดเจ็ดจุดสาม นะเออตอนนี้เขาก็ปรับมาใหม่ให้มันลื่นยิ่งขึ้นนะฮะท่านผู้ชมนะแต่ว่าก็ยังลื่นไม่เท่ากับ patch ไอ้ สองจุดหก เนาะคนดูนะมันก็ยังแบบมีเห็นไหมเห็นไหมมีมีให้เห็นเป็นบางช่วงที่แบบมีอาการแหลกอะไรพวกนี้นะฮะท่านผู้ชมนะอืมไงก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับวันนี้ผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมนะสำหรับวิธีการโหลดนะจ๊ะโคตรโหดโคตรตึงโอ้ยอยู่กันอยู่กันนัวเลยวะแถวนี้ อยู่กันนัวเลยวะเอาดิเอาดิต้องสักตัวเหรอวะต้องสักตัวเหรอวะ ว้า แม่งแหลกจัดนะฮะ แหลกนี่มันเป็นกับ patch นะคนดูนะอืม นี่ผมใช้ Lenovo Legion Duel สองนะเป็น Snapdragon แปดแปดแปดนะใครอยากซื้อต่อผมบอกได้นะครับผมจะย้ายไปเล่น Red Magic นะฮะเป็น Snapdragon แปด Gen สองนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้กำลังจะย้ายนะครับยังไงก็ใครอยากซื้อในส่วนของเครื่องเก่าผมนะครับ เป็นสเปคอ่า ซี พี ยู Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ แรม สิบหก กิก รอม ห้าหนึ่งสอง นะก็มาซื้อได้นะครับทักมาที่เพจ BIGCOKE NO หนึ่ง นะมีอ่ามีอุปกรณ์ครบกล่องนะครับขายหมื่นเดียวนะฮะหมื่นเดียวนะย้ำว่าหมื่นเดียวเออ gaming phone โนตึงมีพัดลมในตัวมีโหมดล้างลงล้างแรมโอ้โหโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายอะพี่นะครับลองไปซื้อทักมาได้นะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้ก็มาเล่นกันต่อเลยนะครับน้องๆโคตรตึง มาว่ามาว่าคนดูโคตรโหดโคตรตึงไปจ้า เฮ้เฮ้เฮ้บอย เอาว่ะเอาว่ะ อุ้ยเพื่อนเรามันทิ้งของมาให้นะเออต้องใช้ของให้เป็นประโยชน์สินะ กูจอบแมน ลุย เราจะอ้อมไปยิงไข่ศัตรูกันนะครับ ไหนจ้าน้องโว้อยู่นี่เองแตกสองแน่นอนแตกสองแน่นอนบอกเลย สวย ปัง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 อุ้ยไม่ตายอุ้ยไม่ตายเอาจริงดิเอาจริงดิ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ปัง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 เฮ้ยโคโนดโคตึง ฉีดยาก่อนกูดูตัวนี้จะตายนะครับ อุ้ยอุ้ยมีคนซุ่มมุมนั้น อืมตลบหลัง ตลบหลัง ตลบหลังแบบโนตึง ตลบหลังแบบโนตึง ตลบหลังแบบ โอ้โหย กำลังจะลุย แต่ก็ตุยเย่ก่อน โอ้โหโหโห ปากแม่นนะเราอ่ะเฮ้ยธงไทยด้วย อ้าว ได้น้องบังอาจมาก อืมเราเองจะรู้ว่าใครคือโนตึงโนตึง มาว่ามาว่าคนดูไปลุย เฮ้ยพี่โคกำลังมันเลยนะคนดูนะเมื่อกี้นี่ เอ้บอย ไปว่ะไปว่ะ Everybody everybody the fucking jump โอ้โหโหอยู่กันเยอะเลย วัดแต่เค ย่อนสักหน่อยระเบิดไฟบ้าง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 เฮ้ยเอา <laughs> อย่างรัวอย่างนัวอย่างนัวบ้าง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 โคตรโนดโคตรตึง ขอโหลดศูนย์ก่อนละกันโหลดเกราะดา เกราะไม่มีแล้ว เฮ้ยบอสเรานัวอยู่นะ เอาดิหุยหุยสองตัวด้วยอืมสองตัวด้วยหุย อย่าอย่าน้องกระโดดอยู่กระโดดหลบอยู่โดดหลบแบบโนตึง สวยสวย ปั๊บ เพื่อนไปก่อนครับ โหลดก่อน <laughs> โหลดโหลดเกราะก็โหลดเกราะ มา อ้าวสไลด์มาด้วยมึงนึกว่าสไลด์หนอนอยู่หรือไงน้องหืมหืม <laughs> อุ้ยโดนอะไรวะอุ้ยโดนระเบิดควันอุ้ยระเบิดควันใครวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเอ้ย นี่มันไปไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนี่โอ้ยโหติดใจโลด้วยน้องคนนี้แหมมึงชักกล้านะ เล่นใจโลซะด้วย มา ใจโลหรือจะสู้มีใจ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ไปไปไป โอ้ลูกพี่แต่งตัวเทพพูด สายเติมมันดีอย่างนี้นี่เองสินะเออ มันต้องนัวๆมันต้องกลางกลางวงล้อมนัวๆนะคุณดูนะ เวลาเราเล่นเนี่ย ไม่งั้นมันจะไม่สนุกคุณดู บ้าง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 เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ บ้าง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  บ้างบ้างโอ้โห โคตรนัวคนดูเมื่อกี้ โอ้ยไอ้หนุ่มนี่แม่งอยู่กับที่เลยมึงเวลห้าร้อยแม่งยืนยิงเก็บนิ่งๆนี่หว่ามันสายยิงนิ่งๆเลยนะเนี่ยอ้าวว่าแล้ว มันมาเก็บเวลปืนจนจนโหดอะกับเวลตัวละครนะคนดูนะ โอ้ครับโคตรมาน่ะ เอาว่าเอาว่าโอเค let's go play again play again เห็นต่อยาวๆครับวนๆครับรัวๆรัวๆแบบสับๆตับๆแบบตับๆอืมรัวๆสับๆตับๆเจ๊เจ๊ เย้ พูดไปเรื่อยนะ It's my fashion คนน้อยเต็มกางเกงอย่าหาเรื่องผมมาเป็นนักเรียนไม่ใช่นักเลงว้าฮะ It's my fashion ไม่คนน้อยเต็มกางเกง รออยู่รออยู่ ไป มาจ้า let's go ลุยวู้ฮู้ เอ้บอยเว้ยรอบนี้แบบ แม่งภาพแม่งสวยจัดเอาเอาเจอคนกระโดดกบคนดู <laughs> นี่โหลดโชว์ปืนทั้งหน่อยเอาว่าเอาว่ายังโหดอันนี้เป็นในส่วนของ เค วี บอร์ดไซส์นะ ปืนนี้มันมีแปดนัดแล้วยิงได้ค่อนข้างที่จะรัวอยู่นะครับเออ เว้ยแต่ภาพแม่งผมว่าโอเคอะรอบนี้คือมันทำออกมาเริ่มแบบเริ่มไม่เป็นวุ้นแล้วนะมันอยู่ที่ความแรงมือถือด้วยแหละคนดูแต่ว่าเหมือนเขา optimize มาในส่วนของ iOS เนี่ยได้ดีกว่านะครับเพราะว่า iOS เนี่ยแบบนิ่งกว่าเฟรมมันนิ่งกว่านะคนดู แต่พอเป็นอ่า Android แม่ง ตัวซับแรงแค่ไหนก็ กรังอยู่ดี <laughs> ไปไปไปมาดีมาดีมาดี อุ้ยนั่นไง เป้งเป้งเป้งตายตาย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน เอาว่ะ เฮ้ย ปรับปืนก่อนปรับปืนก่อน นี่ดินี่ดิ โอ้โหโอ้โหแรงแรง โอ้ โหสไนเหรอโอ้โหได้กูรู้แล้วมึงอยู่ไหน เดี๋ยวเจอกันน้องบอกเลยสไนใช่ไหมพี่ก็สไนอย่างนั้นน่ะมา ว่าจะมาเล่น ลูกซองโนตึงเก็บไว้ลูกซองสักหน่อยไอ้นี่สงสัยต้องได้เล่นสไนแล้วนะคนดูนะ มา ชุบเม่ง ตะโขบรอเลยดิ ไหนเมื่อกี้นี้ ใครมันสายหลอยนะ <laughs> มึงไม่รู้ซะแล้ว ไม่รู้ซะแล้วอยู่ไหนไปไหนล่ะ หายไปแล้วคนดู ไอตัวหลอยหายไปแล้ว นี่ดิหุย นี่ดิหัวแตก นี่ดิ ร่วง ไม่รู้จักสไนโนตึงซะแล้วนะพี่โคกนี่สาย sniper โนตึง no god นะบอกก่อนน้อง นี่หุย หัวแตก หัวแตก วิ วืดไปหมดเลย เอาดิ ยิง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 ให้กำลังใจเพื่อน สวยได้อยู่ได้อยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ โยนกล่องก่อน มันเป็นกล่องกระสุนนะคนดูเว้ยโอ้โหเจ็บอุ้ยยิงจากไหนวะ เสียที นั่นไงนั่นไงแม่งลอยกูนิ่มๆเลยคนดูปะโถเอ้ย มาว่ามาว่า ไปจัดกับคนที่รู้ใจดีกว่าอย่างเงี้ยอุ้ยผมลืมไปว่าว่าด้านบนเราก็ซุ่มได้นี่หว่า อ้าว อร่อยละงานนี่บอกเลยมันมีตัวหนึ่งนักหลอยในตำนานอยู่ผมเห็นแวบๆมันอาจจะอยู่มุมนู้น ปั๊บ มันมีตัวนึงมันมีตัวนึงเดี๋ยวผมต้องไปหาหลอยมันก่อน เห็นอยู่ไวๆ นี่ดิอุ้ยหัวไม่โดนได้ไงวะ นี่ดิครับหัวแตก โคตรโหดโคตรตรึง ไปไปไปอย่ามาบังเพื่อนเอ้ย นี่เป็นไงล่ะหัวแตก พี่โค้กแม่งตึงจัดเลยนี่เลยครับหัวแตกอีกรอบ <laughs> แม่งวิ่งผ่านกล้องแม่งตาย นี่หุย โหลดก่อนโหลดก่อน สวยเพื่อน ต้องรอดูว่ามันมีตัวพวกซุ่มอยู่ด้านบนไหม นี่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  ร่วง มันจะมีตัวแอบหลอยอยู่ครับแอบรักใครบางคนอยู่ข้างเดียว นี่ อุ้ยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยโหลด อุ้ยแม่งใจร้อน อุ้ยใจร้อนนอนที่แคบ เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะน้อง เกือบแล้วนะน้อง นี่เดี๋ยวหัวแตก โคโนก็ตึง พี่โคกแม่งยิงตึงจัดๆเลย อุ้ย เจ็บอยู่นั่นน่ะ นี่เลยครับหัวแตกอีกรอบนึง หัวแตกอีกตัวนึง หัวแตกอีกตัวนึงโคตรตึง แม่งเก็บเก็บเก็บอันนี้ตึงๆเลยนะคนดูนะ เออผมเห็นแวบๆนะ เว้ย <laughs> ไม่อยากจะมาเล่นโชว์อะไรมากมายด็อกคนดูเพราะพี่มันตึงอยู่แล้วนะครับสไนอ่ะบอกเลยสไนพี่แม่งตึงจัดๆเลยแหละ เอาว่ะเอาว่ะรอบนี้จะคะแนนเท่าไหร่วะ โอ้สองพันก็ได้อยู่คนดูที่จริงไม่ได้มา เพื่อจะมาเล่นสไนนะผมมาเจอไอ้พวกเล่นสไนไงเลยเออเอาสักหน่อยนะครับมันได้วัดกันไง <laughs> คุณจะถืออะไรไปวัดล่ะ สังฆทานไงน้อง โคตรโหด โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายพี่ แอกเป็นเน็กซ์นอปสเปกาจออารัมปตต็อปอามาปรอนเบกเมกสนอปอดากอ โคตรโหดโคตรตึงโคตรโหดโคตรตึง มาจ้าวู้ลุยเลยดิลูกซองโนติงเราอีกแล้วคนดู เลซิโก้ยบรู อืมอ๋อวิ่งอย่างเร็ววิ่งอย่างแรง อืมวิ่งอย่างแรงไม่แซงได้ไง เปิดตำปูเลยดิจุดนี้ จ้วะ ซองเราอีกแล้วนะครับคนดูนะลูกซองโนตึงโนก็อต อ้าวตายละหนึ่ง ตายละหนึ่ง <laughs> easy bro อุ้ย อ้าวโอ้ยจบปั๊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 บอุ้ยเฮ้ยไม่เอาแม่งไม่น่าชักกระสุนเลยกูอืออืออือโอ้ย มันเป็นโรคอะไรคนดูเวลายิงแล้วมันต้องชักเนี่ยผมไม่เข้าใจ ชักไปทำไมชักไปเพื่ออะไรนี่นะคุณแผ่นดิน ไอ้ลุย ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มทุกความเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนมันจะยังไงก็ต้องมาตุ๊ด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 ให้ถึง ว้าว โคตรดีด ลงคลิปเหมือนดีด มีคนดูบอกว่าพี่โคกแม่งลงคลิปเหมือนดีดเลย <laughs> ไม่ดีดนะครับ พี่แค่นอนพักผ่อนเพียงพอแล้วก็ไม่เป็นภาระต่อโลกใบนี้ เกี่ยวอะไรถามก่อนอ้าวอืมมาเสิร์ฟเฮ้ยเสิร์ฟความสดใสสักหน่อยละกันเฮ้ย โหโหเสิร์ฟความสดใสเสิร์ฟความสดใส เสิร์ฟความสดใสเสิร์ฟความสดใส เฮ้ยชักกระสุนชักกระสุน เสิร์ฟความสดใสเสิร์ฟความสดใส โอ้ให้แม่งตายให้กูสักตัวเถอะจริงๆโอ้โคตรนัวเลยเมื่อกี้นี้เฮ้ยเหลืออีกตัวนึงเฮ้ยจุกอยู่โอ้โหเฮ้ย เอ้ยกำลังนัวเลยมันชักกระสุนช้างไงเมื่อกี้นี้ โอ้เรายิงไปเยอะอยู่นะเมื่อกี้ เรายิงต่ำๆประมาณสักสิบตัวต่อแมตช์นะมันจะเป็นอะไรที่ work มากเลยนะคนดูนะ <laughs> ไปไปไป บอกเลยช่วงนี้จะ cast แต่ Call of Duty นะครับเพราะว่าต้องแบ่งเวลาไปทำคลิป อาร์ โอ จี นะท่านผู้ชมนะช่วงนี้อาจจะแบบเห็นคลิปไอ้ Call of Duty จนเบื่อนะฮะ จริงผมก็เบื่อผมก็ไม่อยากเล่นเกมเดียวหรอกคนดูนะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกมแบบใหม่ๆออกมานะครับอืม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 โอ้ หมายถึงว่าเกมใหม่ๆแนวยิงกันน่ะผมชอบเล่นเกมแนวยิงกันเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยเล่นเกมอื่นเท่าไหร่ ลงครับลงครับลงเติมลงเติมลงเติม ว้าว จริง จากจริงบุกจอ ปาลิงกุ้งเดียกว่ามาจัวมาจัวอ้าวนี่เดี๋ยวโยนไปดิครับไฟ ร้อนดังอย่างกับไฟเยอร์เธอสวยเซ็กซี่มันดังกับไฟเยอร์เอาดิเอาดิ โคโนดโคตรึง โอ้โห โอ้ยโอ้ยโดนระเบิดควันเหรอระเบิดอะไร นี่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 ไม่ต้องแอคไม่ต้องแอคพี่มาทุกวัน โยนระเบิดไปก่อน เคลี้ยง ปังปังโอ้ยไม่ตายอือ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  นั่งให้ยิงเนี่ยสวยเพื่อน นี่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  โอ้ยจะตายว่ะ โยนโยนกล่องโยนกล่องยาก่อนโยนกล่องยาแบบตึงๆไม่ดึงได้ไง สวย โหลดเกราะดา โหลดเกราะประจำวัน โอเคไป let's go ปัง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 ว้า ไม่อยากจะเล่นเลยอ่ะโอเคนะครับทุกชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันครับใน patch อ่า Call of Duty Warzone สองจุดเจ็ดจุดสาม นะชมนะอย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะครับอืมบน iOS นี่เปิดได้ หกสิบ เฟรมนะครับสำหรับใครที่เป็นมือถือ iPhone ที่แบบ สิบสอง ขึ้นไปเงี้ยลื่นๆชิวๆเลยนะอืม ยังไงก็อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ตันแกพี่โค้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโค้ชตึงมึงไปไหนแล้วนี่รัวรัวรัวๆไม่รู้โดนหรือเปล่ายิงไปก่อน <laughs> ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย